สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสาร วันนี้ถือว่าเป็นวันดีและเป็นวันมงคลของคนไทยเชื้อสายจีน ในช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือวันปีใหม่จีน แม่เพนน้องลีโอถือโอกาส วันนี้วันดี ไหว้รถเสริมสิริมงคล เมื่อเช้าน้องลีโอก็ได้อัปเดตโพสต์ค่ะว่าขับขี่ปลอดภัย เฮงเฮงรวยรวยมั่งมีสีสุขเงินทองไหลมาเทมา ค่ะก็ขอให้แม่เพนน้องลีโอ พร้อมครอบครัว ไปไหนมาไหนก็ขอให้สะดวกปลอดภัย ขับขี่ก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทาง เฮงเฮงรวยรวยปังปัง เงินทองไหลมาเทมา ไม่ขาดสาย หลังจากที่น้องลีโอโพสต์ไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับต่างก็หลั่งไหลเข้ามาอวยพรให้น้องขับขี่ปลอดภัย เฮงเฮงรวยรวยปังปังตลอดปีและตลอดไป บางท่านก็บอกว่าก็ขอให้น้องลีโอมีงานเข้าเรื่อยๆนะคะ แม่แม่ท่านนี้บอกว่าน้องลีโอก็เพิ่งจะฝึกหัดขับรถ ก็ขอให้ปลอดภัย ระมัดระวังในการขับรถด้วย แม่แม่น่ารัก เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็อวยพรให้น้องลีโอกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ วันนี้ลูกชายมาอัดรายการไมค์หมดหนี้อีกวันหนึ่งนะคะ แม่เพนบอกช่วงนี้ลาหยุดยาวเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะงานเข้าก็ต้องทำงาน ขอให้ทำงานมีความสุข เอ็นดูลูกชายนะคะ ทำงานเลี้ยงดูครอบครัว ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันต่อไปสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ